เป็นหนี้ไม่มี ไม่หนี ไม่จ่าย โทรไปไม่ติด ไม่รับ ปิด ตัดสายทิ้ง ส่งฝากข้อความหรือแชททางแมสก็เงียบหาย ไม่อ่าน ไม่ตอบ จะโพสต์ทวงถาม ประจาน เตือนภัย ลงกลุ่ม ลงเฟซ หรือลงไลน์ก็กลัวถูกดำเนินคดี หมิ่นประมาท เสี่ยงคุก เสี่ยงตาราง เสียเงินทองไม่ใช่เหตุ จะทำหนังสือทวงถาม ก็ไม่รู้จะทำยังไง ทำถูกไหม ส่งไปที่ไหน ก็ไม่รู้จะมีผลทางกฎหมายไหม ตามสูตร ไม่มี ไม่หนี ไม่จ่าย หมดหนทางที่จะติดตาม ไร้ที่พึ่ง จะฟ้องร้อง ดำเนินคดี กลัวเสียเวลา เสียค่าใช้จ่าย และยังไม่พร้อม ทวงถาม ดอท คอม สำนักกฎหมาย คดี ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ ชปท คือทางออก โทร หรือแอดไลน์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก สอง เจ็ด เก้า เว็บไซต์ ทวงถาม ดอท คอม.